สนุกคิดวิทยาการคำนวณ ป สี่ ตอนที่หนึ่ง ท่องโลกออนไลน์อย่างปลอดภัยไร้กังวล สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสนุกคิดวิทยาการคำนวณ ป สี่ รายการที่จะพาพวกเราไปท่องโลกเทคโนโลยีอย่างสนุกสนานและปลอดภัย วันนี้พี่จะพาพวกเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องๆ เดี๋ยวนี้ใครๆก็เล่นอินเทอร์เน็ต ใช้แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สนุกไปกับเกม หรือได้ดูการ์ตูนเรื่องโปรด แต่เอ๊ะ เราจะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้ปลอดภัย ไม่โดนหลอกลวง ไม่เจอเรื่องไม่ดีล่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันแบบเจาะลึกทุกประเด็นเลยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะน้องๆ นั่นก็คือสิทธิและหน้าที่ของเราบนโลกออนไลน์ค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนกับที่เรามีสิทธิ์ที่จะเล่นของเล่นที่เราชอบ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลดีๆ บนโลกอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันค่ะ เช่น ค้นหาข้อมูลสำหรับทำการบ้าน ดูสารคดีสนุกๆ หรือแม้แต่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราสนใจ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อปกป้องตัวเองและผู้อื่นบนโลกออนไลน์ด้วยนะ หน้าที่ที่ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด ข้อนี้สำคัญมากนะคะน้องๆ ไม่บอกชื่อจริง นามสกุลจริง ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อโรงเรียน หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายของตัวเอง กับคนที่น้องๆไม่รู้จัก หรือคนที่เพิ่งรู้จักกันบนอินเทอร์เน็ตเด็ดขาด คนที่เราคุยด้วยบนโลกออนไลน์อาจจะไม่ใช่คนที่เขาบอกว่าเป็นก็ได้นะ เพราะข้อมูลพวกนี้ถ้าหลุดไปอยู่ในมือคนไม่ดี อาจจะทำให้เราไม่ปลอดภัย ถูกหลอกลวง หรือถูกรบกวนได้ค่ะ ข้อสองนะคะ ตั้งรหัสผ่านที่เดายากๆ และไม่บอกใคร รหัสผ่านก็เหมือนกุญแจบ้านของเรานั่นแหละค่ะ น้องๆจะไม่ให้กุญแจบ้านกับคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ รหัสผ่านของเราก็เหมือนกันเลยค่ะ ควรตั้งรหัสผ่านที่เดายากๆ เช่น มีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลข และสัญลักษณ์ผสมกันค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่บอกรหัสผ่านของตัวเองให้ใครรู้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือแม้แต่คนรู้จักนะคะ เพราะถ้ามีคนรู้รหัสผ่าน เขาอาจจะเข้าไปในบัญชีของเราในทางที่ไม่ดีได้ค่ะ